เมราคว้าโทรศัพท์ ตั้งใจว่าเธอจะรีบหนีออกไปจากบ้านหลังนี้ แต่เมื่อเธอเปิดประตูห้องก็พบว่าจอห์นยืนอยู่หน้าประตู เธอจึงแกล้งทำเป็นเดินไปเข้าห้องน้ำ เมราเธอตกใจมาก และพยายามตั้งสติ หลังจากเห็นว่าจอห์นเดินออกไปแล้ว เธอจึงออกมาจากห้องน้ำและรีบเข้าห้องโดยในทันที แต่เมราเธอก็ยังไม่ลดความพยายามที่จะออกไปจากที่นี่ เธอแอบย่องออกมาจากห้องอีกครั้งอย่างเงียบที่สุดเท่าที่ทำได้ และย่องมาที่โทรศัพท์ แต่ทว่าเมื่อหยิบขึ้นมาเธอกลับพบว่ามันไม่สามารถใช้งานได้ เธอเห็นจอห์นที่ยังไม่นอนและกำลังยืนทำอะไรบางอย่าง ก่อนที่ลีอาจะโผล่ออกมาจากความมืด และถามว่าทำไมเธอยังไม่นอนอีก ให้เธอช่วยหาอะไรให้กินไหม จู่ๆเมราเธอก็เห็นว่าลีอากำลังยืนฉี่แตก ซึ่งลีอาเธอก็เริ่มไม่พอใจที่เมราเอาแต่จ้องมัน เธอตามมากระโจนใส่เมราและถอดวิกยัดปากด้วยท่าทีบ้าคลั่ง ก่อนที่จอห์นจะเข้ามาห้ามลีอา แล้วบอกให้เธอรีบออกไปจากห้องนี้ ซึ่งจอห์นได้พยายามจะอธิบายให้เมราเข้าใจ ว่าลีอาเธอน่าจะกำลังสะเทือนใจอยู่ แต่เมราเธอก็ไม่อยากฟัง เธอใช้จังหวะนี้รีบเก็บของออกไปจากที่นี่โดยในทันที จอห์นจึงได้เปิดประตูปล่อยให้เมรารีบเดินออกไป แต่เมื่อเธอเดินออกมาได้สักพัก โดยที่ไม่ได้สังเกต ว่าจอห์นออกมาจากความมืด เขาใช้ด้ามปืนฟาดเข้าที่ท้ายทอยของเธออย่างแรงจนสลบ และแบกร่างของเมรากลับมาที่บ้านอีกครั้ง